ไทยเหนือด้วย อะไรวะ
ไปยุ่งอะไรกันในเมืองเขาล่ะ
เอ้ากูคนเมืองหลวงอะ
แม่พูดเต็มปากเต็มคำ
กูเกิดในเมืองมึงก็รู้
แต่เงาหัวไม่มีแล้วเนี่ย
ลุงเป็นคนในเมืองนี่
อย่า
พูดแล้วจะหาว่าคุยเดี๋ยวเล่าประวัติให้ฟังซะหน่อยลุงไม่ธรรมดานะเป็นนักรบฝีมือดีไม่ว่าสู้รบปรบมือกับใครก็มีชัยที่นั่นอะไรวะเขี่ยเลยวะ ลุงเนี่ยเก่งนะไทยเหนือไม่มีใครสู้ลุงได้ ถ้าพูดชื่อต้องรู้จักลุงนี่ชื่อว่าราม
เฮ้ยหากไม่ทำอะไรแกอย่าได้ไปบอกมันมันจะแทงจะฟันละมันมาเจอมึงหากไม่ตามมาพบมันอะไรคือต้นที่หนึ่งแต่จะฆ่ามึงมันถึงจะฆ่าเมียโกหกโกหกไว้โกหกโกหกไว้ทำอะไรพูดอะไรไม่ต้อง
เฮ้ย ขยันร้องด้วยนะ
บอกโกหกโกหกไว้โกหกโกหกไว้ทำอะไรพูดอะไรไม่ต้องบอก
เอาเฮ้ยตายไง
เกือบตายแล้ว
เฮ้ย มึงจะเวลาร้องมึงหรือเปล่าเนี่ย
แม่เขาขอมา
เขาจะเล่าประวัติให้ฟังอยู่ไปร้องฉากอื่น
ประวัติเอาไว้เล่าหน้าเมนเถอะ
แน่อันนั้นมันคนตาย
มันจะใกล้แล้วล่ะ
ไม่เชื่อถามไอ้สองคนนี้ดู
ไม่รู้
มันรู้จักลุง
อย่ามา
ลุงเนี่ยโอ้โหเก่งมึงก็เคยสู้รบกับกูไง
ไม่เคย
นี่กูจำหน้ามึงได้
เฮ้ยฉอเหรอ
หน้ายามรองเท้าแตะกูจำได้เลย
กูเป็นยามไม่เคยสู้
ลุงเก่งลุงเนี่ยมีชื่อเสียงในไทยเหนือ
ลา
ชื่อลุงเองต้องรู้จักลุงชื่อว่าราม
ลา ลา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 สอนรามขอลา
เอาเฮ้ยเลิกแล้วเหรอ
ลาลาลาไม่มียัดอาขโมยเขากิน
ตกใจ
มันร้องลาอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีฉันหาขโมยเขากินด้วย
ลิเกขี้ขโมยนี่ไง
มึงว่าใครขี้ขโมย
แต่ร้องอยู่เนี่ย
ไม่มีฉันหาขโมยเขากินนะร้องเมื่อกี้
อย่าพูดอย่างนี้ถ้าพูดเรื่องขโมยนี่ว่ากูขโมยเดี๋ยวกูลาออกเลย
อ้าวแล้วออกมาอีกอ่ะ
อย่ามาช้ำใจบิ๊กไม่เคยมีเรื่อง
มึงทำใจอะไรอีก
ลุงอย่ามาพูดอย่างนี้
ทำไมก็มึงขี้ขโมยจริงเปล่า
มึงรู้ไหม2 ปีที่แล้วกูออกจากสอนรามไปเพราะอะไร
ไปไหนอ่ะเพราะอะไร
เพราะเรื่องขี้ขโมยนี่แน่
ขโมยอะไร
โทรศัพท์มนรักหาย
แล้วมึงเอาไปเปล่า
ใครจะไปเอาแล้วมันหายอย่ามาโทษกูอะ
แต่เขาสงสัยเราแต่เราไม่ได้เอาไป
ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวไม่ได้เอาไป
เลยออก
กูก็ออกดิหนักใจ
ไปอยู่ไหน
ไปอยู่กับดวงแก้ว
แล้วไปไงอยู่ได้กี่เดือน
อยู่ได้2 อาทิตย์
มันไปอยู่น้อยยังวะ
โทรศัพท์ดวงแก้วหาย
แล้วเป็นไงอีกอะ
หาว่ากูเอา
คนมีแผล
ก็คงมันมีแผล
ไม่สบายใจ
ผัวเมีย
แต่ไม่ได้เอา แล้วจะไงต่อ
ออก
อยู่กับใครอะ
เหลิมชัย
เฉลิมชัยมาเลยนะ
อยู่ได้3 วัน
เฮ้ยทำไมอยู่น้อยอีกอะ
โทรศัพท์ขวัญใจหาย
กูตัดใจหายอีก
หาว่ากูเอาอ่ะ
มึงเอาอีกแล้วแต่คนเราไม่ได้เอาแต่มันไม่สบายใจไง
อยู่ไม่ได้หรอก มันไม่เกี่ยวมันมีแผลเบ๊ก
แล้วทำไงอีกทีนี้
นี่กูบอกตรงนะถ้าไม่ใช่คณะสอนรามน้ำเพชรกูไม่เล่นลิเกแล้ว
จะทำอะไรกินไหมเนี่ย
ก็กะจะเปิดร้านขายโทรศัพท์
เอาไว้เยอะสิ
นิดหน่อย
เรื่องเชียงกงมาเนี่ยมึง
นี่เลิกแล้วไม่เอาแล้วขโมยแต่กีตาร์
มึงขี้ขโมยจริงอย่าไปยุ่งกับโทรศัพท์มัน
เดี๋ยวนี้
ลุงชื่อว่ารามินทน เคยได้ยินไหมนี่ ถึงกับอึ้ง
อึ้งเลย
อึ้งอึ้งทึ่งเสียว
โอ้โห ที่บ้านมึงมีมีดป่ะ
ทำไมวะ
กูเตรียม